สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการรักเมืองไทย รายการสาระดีๆสำหรับสังคมไทยครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงการจัดงานเทิดพระอัจฉริยะการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของงานเฉลิมพระชนมพรรษาของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับที่เราได้มาพูดคุยในเรื่องนี้ วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญของเราด้วยกันทั้ง 4 ท่านด้วยกัน ก่อนอื่นผมขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักทั้ง 4 ท่านนะครับ ท่านแรกก็คือคุณเควิน วิทคราฟกรรมการบริษัท RMA จำกัดนะครับ นักเรือใบแข่งขันในประเภท OK ครับ ท่านที่ 2 ครับคือหม่อมหลวงปาณสาร หัสดินครับ ประธานชมรมเรือใบวิทยุไทย นักเรือใบบังคับวิทยุ IOM ครับ ท่านนี้เป็นอดีตเลขาธิการสมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ครับ ต่อไปนะครับเป็นหนูน้อยนะครับ เด็กหญิงผริตา จิรายุวัฒนาหรือน้องมินนี่นะครับ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันนักเรือใบ Optimist ครับ ปิดท้ายด้วยนาวาโทหญิงธาริณี รัชตะรุ่งโรจน์กุลนะครับ กรรมการฝ่ายนิทรรศการและสารคดีนะครับ ของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ขอสวัสดีทั้ง 4 ท่านนะครับ และต้อนรับสู่รายการของเราครับ ก่อนอื่นก็คงต้องมาถามคุณเควินนะครับ ในเรื่องของการลงทำการแข่งขัน ทราบมาว่านะครับคุณเควินเนี่ยเป็นนักเรือใบ มาตลอดนะครับ แล้วก็ลงทำการแข่งขันชิงถ้วยสำคัญสำคัญมาตลอดนะครับ แล้วก็ได้หยุดไปพักหนึ่งเนื่องจากว่าคงมีธุระค่อนข้างรัดตัวพอทีเดียว อยากจะทราบนะครับว่าการแข่งขันเรือใบในครั้งนี้ทำไมคุณเควินถึงตัดสินใจที่จะ วางงานที่ธุระเยอะแยะเลยเนี่ยครับแล้วก็มาลงทำการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็เห็นเขาจัดงานเฉลิมพระเกียรติขนาดนี้นะฮะก็ผมก็จำเป็นต้องกลับมาเล่น เรือใบในแล้วก็มาแข่งขันในงานนี้ก็เรือใบที่เขาจะใช้จัดแข่งขันก็ ในงานนี้ก็เป็นเรือใบประเภทโอเค ผมก็เห็นโอเคเคยแข่งมาแล้วตอนสมัยเยาวชนนะฮะยังแบบ30กว่าปีที่แล้วเลยเห็นเป็นโอกาสที่ดีที่กลับมาแข่งขัน ร่วมงานด้วยกัน
ครับ คุณเควินนี่ถือเป็นคนไทย 100% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เคยแข่งขันในนามของทีมชาติไทยด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมว่าคนไทยก็เกิดโตที่นี่นะฮะแล้วก็แข่งขัน
ครับ
แข่งเรือใบทีมชาติมา ร่วมแล้วก็หลายหลายงานทีเดียวเลยประมาณ 5-6 ปีนะฮะก็ได้เหรียญทองมาด้วยในซีเกมนะฮะ
โอ้ เก่งมากเลยทีเดียวครับ
ครับแล้วก็เริ่มเล่นเรือใบตั้งแต่เยาว์ อายุประมาณ 15 ขวบ แล้วก็เล่นมาต่อเนื่อง
ครับ
จนถึงอายุเท่านี้ปัจจุบันนะฮะ
แล้วในสมัยก่อนเนี่ยคุณเควินตอนที่ทำการแข่งขันเรือใบในคุณเควินทำการแข่งขันเรือใบในประเภทไหนครับ
ก็ เริ่มต้นเริ่มใน Optimist ก็เหมือนน้องมินิเนี่ยนะฮะที่เขาเริ่มอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาแข่งเรือใบคู่ จริงๆก็แข่งกับหม่อมหลวงปณสารหัสดินที่มาร่วมงานวันนี้ด้วย เราก็ได้เรียนมาจาก ท่านในการเล่นเรือใบคู่ ผมเป็นลูกเรือ หม่อมหลวงปณสารก็เป็นนายเรือ แล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆ ก็ได้แข่งหลายงานร่วมกันนะฮะ
ครับ
จนถึงระดับซีเกมเอเชียนเกมด้วยกัน
ก็คือที่ได้รับเหรียญก็คือในการแข่งขันในประเภทนี้ใช่ไหมครับ
ใน ประเภทซีเกมก็คือเรือประเภทสมัยนั้นใช้เป็นเรือประเภทไม้เป็น fireball เขาเรียกเรือ fireball สมัยนี้ไม่มีละ
ก็ทราบมาว่าธุระคุณเควินในช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่คุณเควินมาลงทำการแข่งขันในครั้งนี้ก็แน่นอนครับเราเป็นคนไทยด้วยกันก็คือเพื่อเทิดพระอัจฉริยะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยกัน
ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็ขออนุญาตมาถามท่านต่อไปก็คือหม่อมหลวงปาณสาร หัสดินนะครับเป็นประธานชมรมเรือใบวิทยุไทยแล้วก็ทำการแข่งขันลงการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเป็นนักเรือใบบังคับวิทยุ IOM หม่อมหลวงปาณสารผมทราบมาเหมือนกันครับอย่างที่คุณเควินได้พูดนะครับหม่อมหลวงปาณสารได้เคยทำการแข่งขันเรือใบจริงมาแล้วนะครับแล้วทำไมหักเหมา จับเล่นเรือใบบังคับวิทยุครับ
ครับก็เนื่องจากว่าผมเล่นเรือใบเนี่ยมานานนะครับ แล้วก็หลายประเภทด้วยกัน แล้วก็เมื่อมีอายุมากขึ้นเนี่ย ไอ้สายตาต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็คิดว่าถ้าเรามาเล่นเรือใบ กีฬาที่เรารักเนี่ย โดยเป็นเรือใบบังคับวิทยุนะครับ ก็จะง่ายกว่า แล้วทุกอย่างเนี่ยที่เล่นด้วยบังคับวิทยุเนี่ยครับก็จะเหมือนของจริงด้วย แล้วก็ทักษะต่างๆและนำมาใช้ได้ แม้กระทั่งกฎกติกานะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ได้พยายามที่จะตั้งกลุ่มขึ้นมาฮะแล้วก็พยายามที่จะเล่น แล้วเรือที่เราเลือกเล่นเนี่ยก็เป็นเรือที่ขนาดเท่าๆกันประเภทเดียวกัน เพราะว่าเรือใบเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันคนละขนาดแล้วใบคนละขนาดเรือคนละขนาดมันแข่งกันยากครับ
ครับ
มันต้องมีแต้มต่อแล้วก็คิดกันยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเลือกเรือที่ถือว่าเป็นเรือที่เป็น นานาชาติเขานิยมก็คือ IOM นะครับ International One Meter
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้จับกลุ่มขึ้นมา แล้วก็พยายามที่จะเล่นประเภทนี้ร่วมกัน
อ๋อครับ
จนมีความคิดว่าเราก็น่าที่จะ ได้มีการเชิญผู้ที่แข่งขันต่างประเทศที่มีฝีมือนะครับ มาร่วมเล่นด้วยกับเราด้วยครับ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วลักษณะของเรือใบที่จะทำการแข่งขันในครั้งนี้คือเป็นเรือใบบังคับวิทยุ International One Meter อย่างที่ชื่อก็บอกก็คือ
ครับ
ความ
นานาชาติครับ
ยาวของเรือก็
1 เมตรนะฮะ
1เมตรนะครับทำไมถึง
ครับ
มีความโดดเด่นยังไงครับในประเภท IOM เนี้ยครับ
คือ เรือประเภท IOM นี่เป็นเรือที่นานาชาติเขายอมรับนะครับโดยเฉพาะในเล่นอยู่ในนานาประเทศด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์
ครับ
ออสเตรเลีย อังกฤษ อเมริกาแล้วก็ในชาติในยุโรปอีกหลายชาติครับ
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เริ่มแพร่เข้ามา ในเอเชียนะครับจะมีหลายชาติที่จะเข้ามาร่วมแข่งกับเราด้วยไม่ว่าจะเป็นจีนหรือญี่ปุ่น มาเลเซียหรือสิงคโปร์ครับ
ครับ
แล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดเรือที่เหมาะสมเพื่อที่เราจะขนใส่รถไปได้ง่ายๆ
อ๋อครับ
นะครับครับ
ก็ถือว่าเป็นเรือใบประเภทที่มีความนิยมทั่วโลกอย่างแพร่หลายทีเดียวนะครับแล้วก็มีนักกีฬาระดับโลกที่จะมาร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
หนักใจไหมครับถ้าเราจะไปต้องไปทำการแข่งขันกับนักกีฬาต่างชาติ
คือ เรื่องกีฬานี่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง ของประสบการณ์นะครับแล้วเราเล่นเนี่ย คนเราต้องมีใจในการรักสนุกก่อน
ครับ
รักที่จะเล่นก่อนแพ้ชนะก็คงเป็นเรื่องตามมานะครับ
อ๋อ
แต่เมื่อถ้าเกิดเราเล่นในนามของทีมชาติแล้วเราก็คงเล่นให้สุดฝีมือเรา
ก็เต็มที่
นะครับก็เต็มที่แต่เพียงแต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเราก็ถือว่าเราเพิ่งรวมตัวกันเล่นนะครับแล้วก็มีประสบการณ์พอสมควรเนื่องจากว่า ภูมิประเทศบ้านเราเนี่ยมันเอื้ออำนวยเราสามารถไปเล่นกันได้ทุกอาทิตย์
ครับ
แล้วเรือเราเนี่ยก็เลยเราก็นิยมอยู่ประเภทเดียวก็คือ IOM นี่
อืมครับ
นะครับทั้งที่เขามีเรือ International เนี่ยหลายประเภทด้วยกัน
อืม
ถ้ายกตัวอย่างว่าอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีหลายประเภทด้วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคนหยิบเรือมาประเภทหนึ่ง แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งหยิบอีกประเภทหนึ่งของเรานี่เล่นทุกอาทิตย์ก็เล่นรวดเดียวคือ IOM อย่างเดียวครับ
อ๋อถือว่าดีก็ถือมีชมรม
เพราะฉะนั้นก็ทำให้ความชำนาญ
ครับ ครับ
ในเรือประเภทนี้ค่อนข้างที่จะดี
ก็ถือว่าเราได้เปรียบในตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจับ
ครับแล้วก็พัฒนาได้เร็วขึ้นครับ
เล่นตรงนี้มาตลอดแล้วคือชมรมของชมรมเรือใบวิทยุไทยเนี่ยก็คือเล่นประเภท
ครับ
IOM เป็นหลักเลยทีเดียว
ครับ
นะครับโอเคก็ถือว่า ต้องเอาใจช่วยนะครับ
ครับ
ก็ขอให้ได้รับเหรียญกลับบ้านไปคนละเหรียญสองเหรียญ
ครับ
<laughs> ครับ
อย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์ครับ
ครับ
แล้วเราก็พยายามที่จะ สร้างฟลีตขึ้นมาในเอเชียนะครับในอาเซียนเนี่ยก็คือว่าเราอยากจะรวมตัวกับทางสิงคโปร์แล้วก็ประเทศในอาเซียนเนี่ยให้มีการแข่งขันเรือใบประเภทบังคับวิทยุเนี่ยขึ้นมาโดยการที่จะแบ่งเบาภาระกันในเรื่องของการจัดในเรื่องของการมีการแข่งแบบ Home and Away นะครับเราก็ไปแข่งบ้านเขาเขามาแข่งบ้านเราอะไรเงี้ยก็ทำให้พัฒนาขึ้นเมื่อทุกปีก็จะมีการแข่งขันแชมป์โลกก็จะได้ส่งไปเล่น
ครับ
ครับ
ก็ต้องถือว่าการแข่งขันเรือใบแบบบังคับวิทยุเนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างใหม่ถ้าเทียบกับเรือใบจริงนะครับเพราะว่าหลายคนก็คงคุ้นเคยกับเรือใบจริงเห็นตาม
ครับ
รายการเห็นตาม
ครับ
ภูมิประเทศต่างๆก็คือมีการแข่งขันเรือใบจริงแต่เรือใบบังคับวิทยุนี่คือเป็นชมรมแล้วก็น้อยครั้งที่เราจะได้มีโอกาสสัมผัสผมเชื่อว่าในเรื่องของการแข่งขันในครั้งนี้ทางผู้ชมเนี่ยจะมีโอกาสเต็มที่เลยที่จะได้มาชมการแข่งขันเรือใบบังคับวิทยุจริงๆ
ครับ
ครับผมถัดมาครับเดี๋ยวคงต้องมาถามหนูน้อยของเรา นะครับน้องมินนี่ครับน้องมินนี่นี่เป็นนักกีฬาการแข่งขันเรือใบประเภท Optimist ใช่ไหมจ๊ะ Optimist นี่เป็น เรือใบยังไงครับสำหรับ เด็กๆอายุเท่าไหร่ อย่างน้องมินนี่อายุเท่าไหร่ครับ
10ค่ะ
10ใช่ไหมครับแล้วน้องมินนี่นึกยังไงที่มา ลงทำการแข่งขันเรือใบ Optimist ในครั้งนี้ครับ
ก็ อยากลงมา อยาก ลงเล่นการแข่งขันเรือใบ
แล้วครับ
หรือว่าเรือใบมันสนุกค่ะ
สนุกใช่ไหมครับแล้วน้องมินนี่คิดว่าน้องมินนี่นี่ได้อะไรจากการ เล่นเรือใบบ้างครับ
ก็ได้ความอดทนแล้วก็ได้สมาธิที่ จะตัดสินใจเองคนเดียวในทะเลค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างประเภท Optimist นี่ต้องเล่นคนเดียวใช่ไหมครับ
คนเดียว
แล้วอยู่กลางทะเลนี่คือเราเป็นผู้ตัดสินใจคนเดียวเลย
ค่ะ
เคยถึงขนาดเรือใบแบบ ล่มหรืออะไรไหมต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วทำยังไงอะครับ
ก็ต้องกู้เรือเอง
เองทำเองเลยคนเดียวอย่างน้องตัวเล็กๆอย่างเงี้ยทำได้เหรอครับเนี่ย
ก็ได้
ก็สามารถทำได้ใช่ไหมก็แล้วน้องมินนี่เรียนมานานหรือยังครับเล่นเรือใบเนี่ย
ก็ ประมาณ1 ปี
1 ปีเองเหรอครับแล้วเคยแข่งขันไหมเอ่ย
เคย
เคยหลายรายการแล้วใช่ไหมจ๊ะแล้วได้รางวัลได้อะไรบ้าง
ไม่ได้
ยังไม่ได้แต่ครั้งนี้นี่ตั้งใจเต็มที่เลยเนาะ เอาใจช่วยนะครับถือว่าเป็นเยาวชนที่เรียกว่ามีศักยภาพมากเลยทีเดียว อยากจะบอกอีกนิดนึงว่าในเรื่องของประเภทเรือใบ Optimist เนี่ยเราจำกัดอายุนะครับถึงอายุเพียง15ปีเท่านั้นเองฉะนั้นน้องมินนี่นี่ถือเป็นเยาวชนที่อนาคตนี่สดใสมากเลยทีเดียวนะน้องมินแล้วในอนาคตนี่คิดว่าจะเล่นเรือใบไปตลอดเลยไหมครับ
ยังไม่รู้
แล้วได้ในเรื่องของสมาธิในเรื่องของการตัดสินใจช่วยเหลือตัวเอง พี่ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยทีเดียวนะ แล้วตรงนี้ช่วยในเรื่องของการเรียนของเรามากแค่ไหนครับ
แล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็
แล้วเพื่อนๆสนใจที่อยากจะมาเล่นด้วยไหม ด้วยใช่ไหมครับแล้วน้องมินี่ชวนเขาหรือเปล่า
อืม
หรือบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวคนอื่นจะเก่งกว่าฉันอย่างนี้หรือเปล่าครับ <laughs> แต่จริงๆก็ชวนเพื่อนๆมาด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องของการแข่งขันเรือใบเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเล่นคนเดียวในเรือลำเดียวเนี่ยแต่ในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเราต้องทำงานกันเป็นทีมแล้วก็ต้องดูในเรื่องของทักษะของแต่ละคนเพื่อเอาชนะกันและกันให้ได้นะครับซึ่งถือว่าโตขึ้นเนี่ยเด็กๆก็จะเป็นอนาคตที่สำคัญของชาติแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่ได้เรียนมาจากการเล่นเรือใบเนี่ยก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตด้วยนะครับพี่เอาใจช่วยนะครับครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวขอมาสัมภาษณ์บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งท่านเป็นบุคลากรของกองทัพเรือครับนาวาโทหญิงธาริณีครับในเรื่องของการแข่งขันนี้นะครับนาวาโทหญิงธาริณีเนี่ยเป็นกรรมการฝ่ายนิทรรศการและสารคดีของการแข่งขันครับ ขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการของเราในครั้งนี้ครับไม่ทราบว่าในส่วนของ
ยินดีค่ะ
คณะกรรมการฝ่ายนิทรรศการและสารคดีนะครับได้จัดทำอะไรบ้างครับในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ค่ะเนื่องจากปีนี้นะคะเป็นปีที่สำคัญปีหนึ่งครบรอบ 48 ปี ในวันที่ ในหลวงของเราพระองค์ท่านได้ทรงเล่นเรือใบแล้วก็ได้ทรงชนะเลิศกีฬาแหลมทองนะคะ สมัยนั้นกีฬาแหลมทองหรือกีฬาเซียฟเกมในปี 2510 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญ เรื่องหนึ่งของประเทศไทยและของ วงการกีฬาไทย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถือว่าอะไรก็ตามที่มันล่วงเลยมาจนถึง 50 ปีเกือบเกือบจะ 50 ปีเนี่ยเราต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ในการทำนิทรรศการครั้งนี้คือเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพทางด้านทรงเรือใบนะคะให้กับประชาชนทั่วไปได้รับรู้ได้ซาบซึ้งได้ตระหนักว่าเรามีพระมหากษัตริย์ที่ มีพระปรีชาสามารถขนาดไหนนะคะ
ครับ แล้วรูปแบบของการนำเสนอมีอะไรบ้างครับ
เรามี2ส่วนนะคะส่วนของนิทรรศการและส่วนของสารคดี นิทรรศการเนี่ยจะจัดอยู่2ที่ด้วยกัน
ครับ
ส่วนที่1เนี่ยจะจัดที่สวนหลวงร.9 นะคะที่อาคารชายชน ระหว่างวันที่
ครับ
11 ธันวาคมถึง 13 ธันวาคมค่ะ จากนั้นเราจะเคลื่อนย้ายนิทรรศการไปจัดที่ Ocean Marina ซึ่งเป็นสถานที่จัดการแข่งขัน ช่วงเวลา 18-20 ธันวาคมค่ะที่พัทยา
อ๋อครับอยากบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าการแข่งขันของเรานี่จัดใน2สัปดาห์ด้วยกัน
ค่ะ
11 ถึง 13 ธันวาคมที่สวนหลวงร.9
ค่ะ
ใช่ไหมครับและจากนั้นอย่างที่นาวาโทหญิงธาริณีได้พูดนะครับก็คือว่าเราจะเคลื่อนย้ายนิทรรศการนั้นไปจัดที่โอเชียนมารีนาที่พัทยานะครับระหว่างวันที่
ค่ะ
18 ถึง 20 ธันวาคมก็ถือว่าเป็นการแข่งขัน
18 ถึง 20 ค่ะ ค่ะ
สุดยอดเลยทีเดียวนะครับจัด2อาทิตย์ด้วยกัน2 สัปดาห์ด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนของนอกจากนิทรรศการแล้วผมได้ทราบมาว่าจะมีภาพยนตร์สารคดีด้วยใช่ไหมครับในส่วนของภาพยนตร์สารคดีนี้ จะแบ่งเป็นยังไงบ้างครับจัดรูปแบบเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบันทึกไว้ประวัติศาสตร์แล้วก็ต้องเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบให้มากที่สุดนะคะ
ครับ
เราจะเล่าเรื่องผ่านเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งเหมือนกับน้องมินนี่เนี่ยค่ะ เป็นคนที่เริ่มเล่นเรือใบแล้วก็หลงใหลในกีฬาชนิดนี้ ประกอบกับไปได้รับข้อมูลมาว่าในหลวงของเราท่านทรงเล่นเรือใบแล้วก็ทรงชนะเลิศ เลยมีความอยากรู้ในเรื่องนี้มากขึ้นประกอบกับจะพอจะไปถามคุณแม่คุณแม่ก็บอกเกิดไม่ทันเหมือนกัน ก็เลยเป็นการเริ่มต้นค้นคว้าหาข้อมูล ผ่านทางประวัติศาสตร์ต่างๆ
อืม
สารคดีชนิดนี้ก็เลยจะนำท่านย้อนรอยกลับไปณวันที่ท่านทรงเรือใบ ท่านเริ่มฝึกหัดท่าน
อืม
ทุ่มเทมุมานะขนาดไหน เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งเหรียญทองนะคะ
ครับ
แล้วความเป็นนักกีฬา
อืม
ซึ่งท่านบอกว่าทุกคนจะต้องปฏิบัติต่อท่านเป็นเหมือนเสมือนนักกีฬาคนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่พระมหากษัตริย์
ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีชั้นวรรณะนะครับครับ
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ และระหว่างทางในการ ดำเนินเรื่องก็จะมีการสัมภาษณ์ท่านผู้ที่ได้ถวายงานใกล้ชิดนะคะ ได้ร่วมแข่งกีฬาชนิดนี้กับพระองค์ท่าน จะเห็นถึงความรัก ความเทิดทูน ความผูกพันในกีฬาชนิดนี้ แล้วก็เทิดทูนในพระมหากษัตริย์ของเรา ในฐานะเป็นเพื่อนร่วม ความสนใจเดียวกันรักกีฬาชนิดเดียวกันนะคะ
อืม
รับรองว่า ทุกท่านที่ได้รับชมจะซาบซึ้งเหมือนกับที่ทีมงานได้รู้สึกนะคะ เวลาได้ฟังบทสัมภาษณ์ต่างๆค่ะ
ครับผมเชื่อมั่นว่านะครับผม ดูแล้วทีมงานนั้นทุ่มเทมากๆเลยทีเดียวในเรื่องของการจัดทำทั้งสารคดีและนิทรรศการในครั้งนี้ ในส่วนของตัวสารคดีเนี่ยมีการถ่ายทอดทางโทรทัศน์หรือเปล่าครับ
ค่ะจะมีทางออกอากาศทางช่อง 5 นะคะ แล้วก็ทาง TNN ส่วนวันเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะติดตามมาแล้วมานำเสนอต่อไปนะคะ
ครับผมแต่สิ่งแรกก็คือต้องไปชมนิทรรศการก่อนในช่วงของการแข่งขันนะครับอย่าลืมนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
11-13 ธันวาคมที่สวนหลวงร9 อาคารชายชนนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือที่เมืองพัทยาโอเชียนมารีนา
ค่ะ อาคารชายชนค่ะ โอเชียนมารีนา ค่ะ
18-20 ธันวาคมนะครับก็
ค่ะ
บอกนิดนึงครับว่าในช่วงของ 11-13 ธันวาคมนะครับที่สวนหลวงร9นี่จะเป็นการแข่งขันประเภท IOM ใช่ไหมครับซึ่งจะมีหม่อมหลวงปาณสารเนี่ยจะลงทำการแข่งขันนะครับส่วน
ค่ะ
18 ถึง 20 ที่ Ocean Marina นั้นจะเป็นการแข่งขันเรือใบจริงนะครับซึ่งมีทั้งประเภท
โอเชียนมารีนา แข่งเรือใบค่ะ
Optimist แล้วก็ OK
ใช่ค่ะ
ร่วมทำการแข่งขันด้วยก็ต้องติดตามชมนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาช่วงนี้นะครับมาช่วงที่เรียกว่า ก่อนที่เราจะจบรายการกันนะครับจะให้แต่ละท่านนะครับได้พูด กล่าวถึงผู้ชมนิดนึงแนะนำว่า ถ้าอยากจะมาเล่นเรือใบเนี่ย ควรจะแนะนำยังไงบ้างคุณเควินมีอะไรที่อยากจะแนะนำให้กับผู้ชมบ้างไหมครับ
ก็เรือใบก็ได้เป็นกีฬาที่เหมาะสมกับประเทศไทย เราก็มีทะเลที่ อุ่นลมก็สบาย ลมก็แรงพอสมควรก็พอเล่นได้ แล้วก็ใน เป็น น้ำไม่เย็นเหมือนต่างประเทศในยุโรปหรืออเมริกานะฮะเลยสามารถที่จะเรียนได้โดยไม่อันตราย
ครับ
ในเวลาเดียวกันหลายคนก็คิดว่ากีฬาเรือใบอันตรายเพราะมันออกไปอยู่ในทะเลอยู่ลำพัง แต่ว่าพูดตามตรงน้องมินนี่นี่ใช่ไหมฮะเห็นเป็นเด็กก็ยังไปได้โดยลำพัง
สบายมากครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นกีฬาที่ทำเราคิดเราต้องคิดทุกอย่าง ทิศทางลมมาจากไหนใช่ไหมน้ำวิ่งทางไหนแล้วก็เราต้องวางแผนก่อนที่จะแข่งขันว่าจะทำอะไร
ครับ
ซึ่งผมว่าไอ้คนไทยเราควรจะออกมา เรียนรู้ ซ้อมเรือใบเรียนเรือใบมากขึ้น
ก็ถือว่าได้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ
ได้มากกว่าที่คิดเยอะเลย
นะครับ ส่วนน้องมินนี่ล่ะครับน้องมินนี่มีอะไรอยากจะบอกทางผู้ชมบ้างไหมครับ
เรือใบไม่น่ากลัวอย่างที่คิดก็อยาก ให้ชวนมาเล่นกันค่ะ
ก็อย่างที่น้องมินนี่ชวนเพื่อนๆมานะแล้วช่วงนี้มีเพื่อนๆมาทั้งชั้นเลยไหมเนี่ยมาร่วมเล่นเรือใบด้วยกัน
ไม่
<laughs> ยังไม่ถึงใช่ไหมครับแต่ในอนาคตไม่แน่พอน้องมินนี่ไปคว้าเหรียญได้เนี่ยพี่เชื่อว่านะเพื่อนๆคงอยากจะมาร่วมเล่นด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งครับหม่อมหลวงปณสารคืออย่างที่ผมได้เกริ่นนำช่วงต้นของรายการนะครับว่า จากท่านเคยเล่นเรือใบจริงนะครับตอนนี้มาจับเรือใบบังคับวิทยุ ไม่ทราบว่าตรงนี้อยากจะเชิญชวนให้ ผู้ที่สนใจเรือใบบังคับวิทยุเนี่ย มาจับเล่นเรือใบบังคับวิทยุยังไงบ้างครับ
อยากจะขอเชิญชวนครับผู้ที่มีความสนใจที่จะเล่น เรือใบบังคับวิทยุเนี่ยนะครับขอยืนยันว่าสนุกจริงๆครับเพราะว่าเราได้ใช้ทักษะและได้เล่นกับธรรมชาติเราทุกอย่างเราเล่นกับธรรมชาติแล้วปัจจุบันนี้เนี่ย ไอ้เรื่องของราคาเรือก็ดี เรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ก็ดีเนี่ยมันถูกมาก ถึงถือว่าเป็นโชคดีเพราะสมัยก่อนเนี่ยเราเล่น อุปกรณ์พวกนี้ราคาสูงมาก ปัจจุบันเนี่ยสามารถทำในจีนได้อะไรได้อุปกรณ์พวกนี้จะลดลงมาเยอะมากแล้วก็
อืม
หลายคนก็คงจะสามารถที่จะ รับผิดชอบในส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ครับซึ่งไม่แพงอย่างที่คิดแต่เวลาเล่นแล้วเนี่ยมันทำให้เราต้องคิด เราต้องเล่นกับลมครับว่าทำไงเรือเราถึงจะวิ่งได้ดีแล้วมัน มีทักษะในการเล่นนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการจูนเรือการปรับเรือก็จะเหมือนกับเรือจริงทุกประการ
อืม
ซึ่งทำให้เราเป็นเบสิกในการที่จะทำให้เราไปเล่นเรือประเภทจริงๆได้ครับ
อืม
กติกาก็เหมือนกันการ วิ่งตัดหน้ากันการชนกันมีถูกบังคับโดยกติกา
อืมครับ
ซึ่งเรือใบจริงก็มีเราก็เหมือนกัน
ครับ
แทบใช้กติกาเดียวกันนะครับ
คือสนุกแน่ๆสนุกเทียบเท่ากับเรือใบจริงเลยนะครับ
สนุกครับ สนุกครับเพราะว่าเราเล่นกับธรรมชาติแล้วก็เราสามารถยืนเล่นในร่มด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ อ๋อ
ถ้าเปิดเรือใหญ่นี่เราต้องออกไปตากแดดนะครับบางคน
อ๋อ
ไม่ชอบแดดก็กลัวตัวดำก็อาจจะไม่ชอบ
ครับ โอ้นี้เหมาะสำหรับสุภาพสตรีแน่ๆเลยครับ
ได้ครับ ได้ครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับสำหรับนาวาโทหญิงธาริณีล่ะครับมีอะไรอยากจะฝากไปทางผู้ชมบ้างครับ
ค่ะก็อยากเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ให้เดินทางมาหนึ่งมาดูการแข่งขันต่างๆนะจะได้เห็นของจริงว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ได้มาดูนิทรรศการ ซึ่งจะมองย้อนกลับไปสู่อดีต เมื่อครั้งที่ในหลวงของเราท่านทรงเรือใบแล้วก็ได้รับเหรียญทองมาด้วยนะคะ ได้เห็นพระวิริยะอุตสาหะต่างๆ อย่างที่ทุกๆท่านได้พูดถึงว่ากีฬาชนิดนี้มีเสน่ห์นะคะ จะได้เรียนรู้ว่าทำไมพระองค์ท่านถึงได้หลงรักกีฬาชนิดนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งคือ สารคดีที่จะออกอากาศทางโทรทัศน์นะคะ อยากให้ทุกท่านติดตามรับชมกัน เพราะว่า เป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ของประเทศไทย แล้วก็ประวัติศาสตร์ของกีฬาไทยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับและท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการรักเมืองไทยนะครับรายการสาระคดีดีนะครับที่นำมาสู่ สังคมไทยที่ดีนะครับเอาละครับ เรามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็ผมก็คงต้องกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเรามาลาพร้อมๆกันเลยนะครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ